ใช่ไหมโคตรไกล โอ้โห โคตรช้า สิบปีเลยวะนี่ โอ้โหเหี้ย แม่งนี่ โคตรเยอะ ลมเต็มเลยอะ เหี้ย จะลงถึงไหมนี่ เอาละฮะท่านผู้ชมทางบ้าน หนึ่งสี่ไม่ถือว่าลุม ผมต่อยสี่คนน่ะ เป้าหมายคือบ้านข้างหน้า ถึงไหมหนอเชี่ยมันมันวิ่งอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย เอาละเอาแหละปืนอยู่ไหนไอ้หนุ่ม เอาปืนมานี่สิ เฮ้อ บ่มีปืนบ่สู เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มีปืนป่ะ ไอ้นี่มันมีปืน เจอไป สองตัวฟรีเลยว่ะ เจอปืนมีนายเข้าไป อ่ะ รู้จักบ่อปืนมีนาย ลูกกระสุน ห้าจุดห้าหก ซื้อจากร้านเฮียฮง คนลงแม่งเยอะชิบหายนะ แต่ทำไมมันเหลือแค่นี้วะ เจ็ดตัวเองอะ คานหมดไวเกิน อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ขอฟาร์มของก่อนเด้อ น้องบ่าว เชี่ยมาวะ มันเป็นนะเนี่ย เอาเพื่อนมาวะ เอาดิเอาดิเพื่อนน้องเราอะ เฮ้ยเพื่อนตายแล้วอะเอาดิ ฮ่าฮ่า เสียเหลี่ยมผมเป็นไง เป็นไงล่ะไอ้หนุ่มหืมหืม หืม เฮ้ย เอาดิ เอาผมไปลงจริงว่ะ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ แต่ก็เยอะมันก็ไม่เท่าไหร่ อยู่บ้านข้างหน้าตัวนึงแล้วก็อยู่ข้างใน เก็บของชิวเลยนะ แล้วก็อยู่ข้างในอีก เราก็ตายเลย สี่ตัวเองอะ เพราะว่าผมเอาข้างในแล้วก็ เอารีบเอาบัตรแล้วก็ไปดีกว่า เดี๋ยวไปดูดิว่า มันจะได้หรือเปล่า บัตรผมเนี่ย บัตรเกิดเนี่ย ห้านาทีนี่ โอ้ยกำลังเปิดเลย เฮ้ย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  ไอตัวเดิมนี่ว่ะ เอาน็อกด้วย น็อกได้ไงวะ มันตัวเดิมนี่ มันตี้เดิมนี่ มันลงซ้ำแน่เลย คาใจเหรอ เดี๋ยวทำให้คาใจทั้งวัน มีแล้วมอบแล้ว มอบเลยอ่ะ ยิงตูดเลยอ่ะ <laughs> สามตัว ขอฟาร์มก่อนนั้น เอาบัตรเกิดดีกว่า ของเยอะจัด คนไม่โคตรเยอะเลยว่ะ มีตัวนะ มาดีโพมาดี กอท่า ผมเป็นผมผมผมตกตกใจอ่ะ แม่งเดินเข้ามาแม่งโดนปาด เฮ้ยเหี้ย อ่า โอ้โห เกือบตายนะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะ มันรอยิงว่ะ รอยิงว่ะ ปล่อยให้ผมฟาร์มของแล้วมันจะมายิงผมทีเดียวไง มันเป็นไปบ่ได้หรอกเด้อ อุ๊ยดาดฟ้า ยา อยู่บนดาดฟ้านะผมเห็นละ ยิงเลยปะมันยิงใครวะ แล้วตายเลย คิดว่าจะเป็นตี้นี่นะแล้วไม่มีตัวเดียวนี่เอง ไปต่อดีครับ มีสโมกอยู่ตรงนี้ แล้วมีรอยรถด้วย มันมีกลิ่นตุๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน นี่ว่าเหอะไปแล้วอะ มันมีรถถังอยู่ตรงนี้ ไอ้รถหุ้มเกาะ ผมเป็นบอท เป็นบอทได้ไงวะ เชี่ยมีตัววะ นึกว่าจะไม่มี ก็ว่าอยู่ทำไมมีรถตรงตรงตรงนี้ อุ้ย โหเหลี่ยมโคตรดี วิจังหวะนี้ต้องดันแล้วเปล่า ไปเคลียร์เอาคิวดีกว่า เฮ้ย ใจเย็น แบบนี้มันต้องปาไฟ เฮ้ย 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 เนี่ย อีกตัวน่าจะปีนออกแน่เลยวะ ไปจริงเลยเว้ย จังหวะนี้มันต้องโดดเว้ย หมดว่ะ เอาเรื่อง เอาเหลืองอุ้ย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  อุ้ยยิงไม่ทัน ผมว่ามันก็เจ็บอยู่นะ ไปเก็บงานเลยดีกว่า อืม ภาพแม่งโคตรสวยเลยว่ะ ไปไหนแล้ววะ เอาหายเหี้ย โอ้โหเหี้ย รีเฟกวัยรุ่น ทำได้ไงมันนิ่ง หากว่าเรากำลังสบายแต่ตัวมือพันแปะแปะ นี่แอร์ดรอปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเอาเอา ชิบหายละ เราไปดิจิตอล ดิจิตอล เฮ้ย เอ้ยโดนอีกสองนัดกูแตกเลยนี่ ชี่แม่งคมจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเหี้ย เข้าบ้านเลยครับ หาบ้านก่อน ปั๊มเลือดก่อน อันตรายอย่างยิ่ง ถึงปานกลาง กูรอดได้ไงวะเนี่ย เป็นบุญซะเหลือเกิน ผมมาแก้แค้นแล้วบางอาจมายิงหัวผม ถึงกับได้เปลี่ยนหมวกกันเลยทีเดียวเชียว เหลือสี่ตัว เขาข้างหน้าผมมีมีผมยังไม่รู้เลย มันสี่ตัวเองนะ ผมว่ามันต้องมีแหละหินหน้าผมเนี่ย ไอ้เนี่ย อืม จากนี้ต้องยิงเป็นชุด ไอ้นี่ไม่ร่วงเลยวะ อุ้ยเจ็บอยู่ผมว่านะ ผมว่าแล้วมันต้องมี เจ็บแบบนี้ จะให้ปั๊มยาฟรีๆก็ไม่ได้ ต้องมาเก็บงาน อุ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ หายากยังเป็นตัวเดียว เอ๊ะ ขอนั้นหนึ่ง เป้งหนึ่ง ไม่ดีไม่ได้ปะอุ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> ยังไงมันก็ต้องเข้าวงมาหาผมอยู่ดี แต่ผมจะไม่ให้มันมาหาผมหรอกนะ พอแล้ว เราจะไม่ให้ทำให้มันเจ็บ เอ มันตายฮะ ผมจะทรมานมัน แต่ตอนนี้ผมจะเอาระเบิด ฝนระเบิด เอาไปกิน เอาไปอีกลูกไป ผมว่าผมบินไปหาเขาดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปหาพี่ชายเอง พี่ชายไม่ต้องมาหาผมหรอก ผมจะย่ำกระหม่อม จำกระหม่อม อืม หงายหลังปางงาง ยิงไก่เฉยเย็ดแค่อัตราเบ้ โหยี่สิบสองคิวอ่ะ พวกเราเรื่อง ยิงบอททั้งนั้นเอา พอแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากัน คลิปนี้ ไปไปเลยเด้อน้องบ่าว